สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กับความมันสำหรับคลิปนี้นะครับผม เห็นตูดก็จำได้เลย FC ให้การติดตามเยอะครับ สำหรับตูดสวยๆแบบนี้ สายมุด ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านหนองยางครับตำบล ตำดม อำเภอลำดวนครับ จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ แหมจะไปบุรีรัมย์อยู่เรื่อยเลย นะครับ ตูดสวยๆแบบนี้ครับ ไม่ใช่ตูดใครที่ไหนครับ เป็นทางด้านของเจ้าม้าขาวจ้าวเสน่ห์
เสริมรอย
น้องนนท์ดัมซิ่งครับผม มองเผินๆเหมือนเห็นตี๋เล็ก สายมันนะครับ อยู่บน จงอาง โอ้หลายบริษัทเลยอยู่นู่น
เขาบอกว่ารถติด
หันมาด้านนี้ครับ ก็มาเจอกับน้องนนท์สุดหล่อ
ที่ไหนพี่
ตี ช็อตดี
อะไรนะ
ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดที่ไหน
FC ทักมาว่ารถติดอยู่สุรินทร์ไม่รู้ส่วนไหนของสุรินทร์
เอาทักถามเลยถามพิกัดเลย นี่ครับน้องนนท์ครับ เป็นไงน้องนนท์มาทำอะไรวันนี้
เสริมหล่อครับ
เสริมหล่อ
เสริมความมัน
เสริมกับมัน
เย้
โอ
มีไฟแล้วก็ต้องมีเสียงแล้วพี่
้ น้องนนท์มาเสริมความมันครับ โอ้โห เฮ้ย เสียงดังมาจากไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่มี
เกือบ ผมไปเปิดแข่งกับคนในทีมงานหน่อยครับ
เหรอ โอ้โห นี่ครับ เห็นแวบๆ มีเสียงให้เราฟังแล้ว
น่าจะติด
เจอกับนายช่างสุดหล่อครับ สวัสดีครับนายช่างครับ ช่างอะไรนนท์ ช่างนุ สวัสดีช่างนุด้วยนะครับวันนี้ ตอนนี้ช่างนุกำลัง อยู่ในระหว่างการติดตั้ง เครื่องเสียงครับ
ไม่ใช่นั่งหัวจะชนเลย
รุ่นนี้ข้างบน
นี่เราจะเรียกว่าชุดใหญ่หรือชุดอะไรดีนี่
โอ้ยนั่งไม่ได้หรอกนนท์
ชุดไม่ใหญ่ครับชุดกลาง
ชุดกลางบ่
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้
นั่งนอนอย่างเดียวพี่
แมน
ตรงนี้นั่งได้อยู่ 2-3 คน
นั่งไหนแต่ตรงนี้
โอ้โห ตู้สวยมาก
อันนี้ก็ของ FC ใช่ไหม
ทำแต่ตู้
โอ้โห ไอ้นี่ก็ FC นะคะ FC ทุกอย่างเลยใช่ไหมนี่ ได้ยินข่าวว่าค่าช่างก็ FC เหรอ
ไม่ครับเฉพาะจอหน้าจอ
เอาเหรอ อ๋อหน้าจอของ FC ไอ้ยะ
ครึ่งหมื่น
power
สุดยอดเลยค่ะ
2 ตัวอยู่นี่
พระเอกเมืองช้าง
ใส่3 ตัว
ใช้3 ตัว ตัวหนึ่งยังไม่ต่อนะครับ อยู่ข้างบนครับ
นี่ที่เด็ดเลย
ไหนที่เด็ดอยู่ไหน
โทรศัพท์อีกเครื่องครับ
เฮ้ย
เพิ่มความหรู
อ๋อ ที่เด็ดอยู่นี่
อันนี้ก็ FC นะคะ
มีจอด้วยครับ
จอนี่ก็ สรุปนี่เดี๋ยวถามก่อนตัวเองนี่มีอะไรบ้าง น้องนนท์บอกว่าผมไม่มีอะไรมีแต่เจ้าหมาขาวใช่ไหม
ต้องบอกก่อนครับว่าคลิปนี้เราจะยังไม่ลงรายละเอียดลึกนักนะครับเราจะดูกันแบบคร่าวๆก่อนเพราะว่า รายละเอียดเนี่ย เราต้องถาม ช่างนุด้วยนะครับตอนนี้ช่างนุกำลัง อยู่ในช่วงของการดำเนินการครับยังไม่รบกวน เราจะมารบกวนน้องนนท์ดีกว่า
ก็อะไร
ที่มาเนี่ยก็เกรงใจเกรงใจนะ
อุปกรณ์ส่วนใหญ่นี่ FC จัดให้ใช่ไหมนนท์
ครับ
อุปกรณ์ส่วนใหญ่นะครับ FC จะจัดให้
มันทำไมสะท้อนแสงเนาะ
พอจะจำได้ไหมว่า FC ที่ไหนบ้างที่ส่งอะไรมา
อู้พี่จำไม่ได้เลยเยอะมากเลย
หรอ
หลายจังหวัด
คือเอามารวบรวมแล้วก็ค่อยทำใช่ไหม
แต่ละคนส่ง แต่ละคนก็ส่งไอ้นั่นไอ้นี่มาให้
ครับ ส่งมาทั้งหมดไม่ถึงเดือน
รวมกันทุกอย่างเนี่ยเหรอ
รวมไม่ถึงเดือนแต่ว่าคนละที่ มีคนเดียวกัน มีที่เดียวกันอยู่ สองอย่าง
สองอย่าง
ดอกดอก ดอกดอกกลางอะครับ
ดอกเสียงกลาง
ดอกเสียงกลางแล้วก็ power ตัวใหม่แล้วก็ปรีเป็นคนเดียวกันครับ
อ๋อ
แล้วก็ดอกเบสแล้วก็ power เบสเนี่ยเป็นคนเดียวกัน
แสดงว่าคนนี้ คือให้ชุดใหญ่มา
ครับไม่มีสองคนสองสามคนนี่แหละส่งมาสองสามคน
อ๋อ นะครับ น้องนนท์ก็ขอบคุณ FC ด้วย
ครับ
เออสุดยอดเลย
FC นี่แม่ทำไงจะหาได้แบบนี้เนาะ
เดี๋ยวต่อไปน้องนนท์ก็บอกว่าเตรียมหาเงินแต่งเมียให้ผมด้วยนะ
<laughs>
อันนี้ก็แซวกันเล่นนะคะ
FC ดีเหลือเกินนะครับ
พี่จำได้ไหมไอคนที่อยู่ที่ไหนนะโนนารายณ์วะ
อุปกรณ์นี่ ใช่
บอกว่าจะช่วยเท่าไหร่นะ
แสน
ช่วยผูกแขน100,000บอก
เสียอ้ำนนนารายบอกประกาศชัดเจนเลย
น้องนนท์บอกว่ายังจำอยู่นะคะยังจำได้อยู่นะอย่าลืมนะคะที่บอกว่าจะช่วย100,000อ่ะ
นะครับ
แต่ไม่รู้ว่าพี่เขาเนาะ
ประกาศชัดเจนเลยตอนนั้น กล้องจับได้ทุกตัวเลยวันนั้น
FC บอก
ได้
ถ้าน้องนนท์แต่งงานพี่จะช่วยผูกแขน100,000ว่ะโอ้โห สุดยอดเลย
พวกชุดลำโพงนี้เรา มีเอาไว้ข้างนอกหรือเปล่านนท์
ไม่ครับ
จัดไว้ข้างในอย่างเดียว
มันไม่กันน้ำอ่ะก็เลยไม่ได้เอาไว้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าไว้มันก็เสียของ
โอ้นี่ ตรงเบาะซ้ายนะครับเบาะนั่งคนซ้อนนะครับผม
สิบสะเทือนซะติ สิบสะ
ตอนแรกอ่ะใส่แค่สองอันนี้ก็แบบอู้ ผมก็แบบหูก็เสบแล้วอ่ะ
เบาะซ้ายเนี่ย
แล้ว
อันนี้ใส่เพิ่มไปอีก
ถอดออกเลยเอาเบาะซ้ายไปไว้ไหน
เบาะซ้ายก็เก็บไว้ครับเก็บไว้
ถอดไว้บ้าน
สรุปคือ ตรงนี้จะไม่มีเนาะก็เป็นไอ้นี่เลยใช่ไหม
ไม่มี
เป็นอันเนี้ยแล้วก็เป็นใสๆ
พอปิดไปปั๊บก็จะคนก็จะนั่งบนนี้ได้เลยนั่งขัดสมาธิได้เลย
นอนพาด
ข้างบนก็คงไม่ได้แล้วตอนนี้
เอานุ่นนั่งนุ่นมานอนก็เอาหัวนอนตรงตัก
โอ
เอ้ยวางแผนไว้ด้วย
้ วางแผนให้น้องนุ่นนอน อิจฉาเด้ทีนี้
ขนาดยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้วางแผนแล้วว่าถ้านุ่นนอนก็คือเอาขามาทางนี้นะคะเอาหัวไปทางนู้น
นนท์ เบาๆหน่อย ช่างนุยิ้มยิ้มอยู่นู่น
เห็นไหมขนาดแค่ยังไม่เสร็จนะเนี่ยก็ยังมีนุ่นแล้วตอนนี้ ไม่ได้คิดเลยว่าน้องนบจะมานอนเอาหัวไปนี่เอาขาไปด้วยไม่ได้คิดนะคะคิดแค่นุ่นคนเดียว เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง
เดี๋ยวดูรอบๆกันหน่อยครับ
มารอฟังกัน
คลิปนี้จะไม่มีรายละเอียดลึกนะครับผมก็จะ สอบถามกัน เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยว FC ดราม่าอีก เดี๋ยวหาว่าผมไปยุ่งวุ่นวายอีกเกาะกระแสบ้างอะไรบ้าง
พี่ดูรถพี่อัน
ทำยัง
เกือบเสร็จแล้วครับ
นี่ค่ะตอนนี้
เปิดดูรถพี่อันได้ไหมครับ
เปิดได้เลย ยังไม่เสร็จนะ
เดี๋ยวนนท์อย่าเพิ่ง
มันอย่าเพิ่ง
<laughs>
อ๋อตอนนี้ยังนะคะ
อ๋อนี่เป็นไฟ ประดับใช่ไหมพี่
ใช่ครับไปหน้าดำอยากสวยก็ มีครอบหน้าอีกชุดหนึ่ง
วันนี้เดี๋ยวถามช่างนุนิดนึงวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วที่ทำการ ลงมือทำเนี่ยครับ
วันที่สองแล้วนะ
วันที่สอง
สามวันที่สอง
สามครับ
วันที่สาม
สองสาม
วันที่สอง
วันที่สองที่น้องนนท์เอารถมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนก่อนหน้านั้นช่างนุก็เตรียมการไว้หมดแล้ว
ใช่ ส่วนมากมันไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกถ้ารถไม่มาจอดอะเพราะมันต้องวัดที่รถ
2 วันครับ2 วันเต็มรูปแบบ กับช่างนุ ประดับยนต์หรือเปล่า ประดับยนต์แล้วกันเนาะ
ไปตั้งชื่อให้เขาโซทีฟ
อ้าวก็งานพวกนี้ก็ต้องประดับยนต์อยู่แล้ว
เอาเหรอเสร็จแล้ว โอเคค่ะคลิปนี้
ที่นี่ก็เป็นบ้านของเสียนุเองแหละครับ
น่าจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าน้องกำลัง
ทำอยู่ที่บ้านเลย
แต่งกำลังติดตั้งยังไม่ได้ฟังนะคะ
นี่เบาะอยู่นี่
ส่วนแบบ
ขายต่อไหมเบาะนี่
นะคะตอนนี้
ชื่อกว่า
<laughs> เบาะขาดแล้ว ของพี่เบาะขาดแล้ว
ข้างซ้ายอะพี่
คนคะ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ของใครล่ะ
ของ อีกคันหนึ่ง
อ๋อ นี่ครับ
เกมมั่นถนน นี่ของพี่อันเลยนี่ของพี่อัน
นี่ของเสียอัน
ครับ
โอ้ชุดนี้จะเป็นของแมคโครครับ
ของพี่อันชุดใหญ่อะ
โอ้โห ชุดนี้จะเป็นของแมคโคร ชุดนี้เป็นของใครนนท์ <laughs> ชุดนี้ของดินด่วนครับ
จะติดหรือเปล่าหรอกซับ
ออกมาลอง
ตอนนี้
ลองคน
เดี๋ยวสอบถามนนท์ก่อนเขา
จะใช่
ช่างนุได้ลอง
หรือว่าจะยังไง
มีลองฟังเสียงฟังอะไรยัง
ไม่ ลองแค่หลอกกลางแต่กลางติด
เสียงกลางติดแล้วดังแล้ว
แล้วแต่นั่นแหละ
เหลือแต่ดอกตู้เบส
ลุ้น ต้องลุ้นต้อง
ตู้ซับ
ลุ้น
อ๋อ จัดเต็มเลยครับ
ฮัลโหลจ้า จ้าเอาไปส่งในร้านที่โกเลยเด้อเราเก็บเงินน้องเลยไปทางห้อง
ชุดอยู่ตรงนี้มีไหมครับ นี่ใส่ไหมไม่มี
ไม่มี ไม่ได้ใส่
อ๋อจะมีเฉพาะ
ใช่ครับจะมีแต่ชุดนั้น
จุดบริเวณนี้เนาะ
น้องเขาสั่งแค่นี้
อ๋อครับครับครับ
Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender.
ยังไม่สุดเลย
I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the things we will never do, I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing.
ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ ไว้ ใช้ ตอนที่เราใส่รถข้างหน้านะครับ ยังไม่ได้ใช้รถข้างในจะใช้แค่2ตัว
Close to you, feeling your heart beating.
เมื่อยทั้งวัน
And I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you are seeing. Then I kiss your eyes, and thank God we're together. And I just wanna stay with you.
โอเคครับผม ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ผมจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่ายังจะไม่ลงลึกรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ รายละเอียดก็เดี๋ยวให้ช่างทำไปพอสมควรเดี๋ยวให้ เราต้องมาสอบถามทางช่างนุนะครับผม ค่อยจะได้รายละเอียดที่เต็มรูปแบบ ตอนนี้ครับ ก็ค่อยติดตามกันต่อไป ว่าน้องนนท์จะประทับใจแค่ไหน FC ก็คอยติดตามครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ